มาเด้อพี่น้องมามาเบิ่งสวนผักบ้าน สวนหยังก็ <laughs> สวนผักสวนครัวอยู่บ้าน ชีวิตแบบง่ายๆว่าติ อัน จั่งซี้ล่ะ เบิ่งผักหยังนี่ ผักหยังเกาะผักอัน ผักกาดอีลุ่ยบ่อืม ผักกาดลุ่ยแล้วก็ มีผักคะน้าผักอัน โอ้มีฮอดนกตัวนั้นพี่น้อง เห็นบ่มีฮอดมีฮอดนกวะ มีฮอดนกมีหยัง สวนผักสวนครัว ผักอันกะหล่ำผักอัน ผักกาดอิหยังกันนี่
ตุ้งกวางตุ้งฮ่องเต้กวางตุ้งฮ่องเต้
เอ้ผักกาดไอ้ผักกาดซ้อมนี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นอีซ้อมเนี่ยเอิ้นซ้อม
อันนู้นประกาศกวางตุ้งฮ่องเต้อันนู้น
นี่เขาเขาอาจเขาเอิ้นผักกาดฮงตุ้งแล้วก็นี่เขาเอิ้นอีลุ่ยเนี่ย เขาเอิ้นผักลุ่ย อันนั้นก็เขาเอิ้นผักกาดอันผักกาดอิหยังญี่ปุ่นบ่นั่น
ประกาศกวางตุ้งฮ่องเต้
ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้เขาว่าอืมแล้วก็ ธรรมชาติต้นไม้ สวยงาม อันนี้ก็เอิ้นผักหยังนี่ อันนี้เขาเอิ้นผักคาดบ่
อืมค่ะ
ผักคาดผักกะเดาดิน อันนี้เขาเอิ้นผักอัน
อ่า เอ่ออะไรนะ
กระเจียว
เออกระเจียวกระเจียวสายทั้งพุ่นแม่
ดอกกระเจียวดอกอีเจียว อันนี้เห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่นี่อันนี้กล้วยกล้วยกล้วยงามกล้วยด่างนี่ เคยเห็นบ่กล้วยด่างนี่ เออนี่กล้วยด่าง ราคาตั้งบักโอ้ยบักหลายเด้นี่บักแพงเติบเลย ต้นบ่ใหญ่ดอกต้นนี้อันเนี่ยต้นมันบ่ บ่ใหญ่แต่มันแพงราคามันแพงนี่นี่ มันกล้วยนี่กล้วยด่างนี่
ได้กับสนใจบอกทักมาเด้อจะส่งไปให้
เนี่ยกล้วยด่างเนี่ยคันว่าอันนั้นก็ มีมีขายครับมีขายอยู่ เออสนสนใจก็ ทักมาได้ครับ เนี่ยกล้วยด่างครับมัน นี่เขาเขาเอิ้นกล้วยด่างกล้วยสวยงาม ครับกล้วยด่าง อยู่บ้านเนี่ยนี่ล่ะมีหอม มีหอมมีหยังใส่ลงใส่ลาบหอมผักหอมผักชีมีเบิดเลยครับสวนครัว ที่บ้านนี่แหละครับอืม อันนี้ก็ ยังสะเดาบ่โอ้ชะอมบ่เนี่ยชะอมอันนี้ชะอม ธรรมชาติบ้านบ้าน